เดี๋ยว จะมาล้างถ้วยหยังตี1ตี2นี่หยัง เฮ็ดหยัง
อืม
ส่องอะไร
ส่องพระ
ไม่หลับไม่นอน อะไรนะ
ก็ส่องพระอยู่
พระอะไร
นี่เด้หลวงพ่อสุริยัน หลวงพ่อสุริยันรุ่นแรก
รุ่นที่ หลวงพ่อเพิ่นห้อยน่ะบ่
แม่นหลวงพ่อสุริยัน
หลวงพ่อสุริยันหอยหลวงพ่อสุริยัน
แม่นรุ่นแรกเนาะเบิ่งติล่ะกรอบยังแตกอยู่เลย
ได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ได้มาเท่าไหร่
ได้มา 15,000
ไม่มีหรอก15,000น่ะ
มี
รุ่นแรกนะไม่มีหรอก15,000น่ะ
มีก็
ผู้ใดปล่อยให้เจ้าเช่ามา15,000
ก็ นี่อันนี้เจริญลาภ เจริญลาภมีเป็นลังเลย ก็15,000 ก็
คุยกันเรื่องนี้ก่อน ใครปล่อยให้15,000
เอาเขาให้มาศึกษา
ฮะ
พี่รู้จักกันเขาให้มาศึกษา
ผู้ใด
ไปล้างถ้วยก่อน
เดี๋ยว จะมาล้างถ้วยหยังตี1ตี2มาดิ มาติโท